หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอน Find Forget มฤตยูนำวิถี ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ สามสิบ นอสตาคุณมีแผนให้ทั้งสี่คนนี้ออกเดินทางเมื่อไหร่ค่ำนี้ครับจุดส่งลงอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือเมืองเชียงข้อ สิบห้า กิโลเมตรใกล้ถนนสายหนึ่งที่ทอดยาวมาจากเมืองฮามไฟของเวียดนามเหนือโอเคคุณระบุไว้ในแผนที่ที่จ่ายให้กับเขาแล้วใช่ไหมเรียบร้อยครับ Colonel เรื่องจุดส่งลงไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะเราสามารถ control การเคลื่อนที่ได้อยู่แล้วจ่าดาวเหนือเอื้อมมือไปหยิบอุปกรณ์ทางการช่วยรบจำนวนแปดกล่องแปดชิ้นแต่มีของแค่สองอย่างวางอยู่หัวโต๊ะอีกด้านหนึ่งยื่นส่งให้มงคนละสองชิ้นเราเริ่มคำแนะนำในการใช้ นี่คือกล้องส่องกลางคืนชนิดมองตาเดียวปกติเราใช้ติดบนหลังปืนเป็นรุ่นพิเศษแต่งานลาดตระเวนครั้งนี้ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ปืนเพราะมาตรการปิดลับตัวเองเราจึงถอดมันออกมาแล้วใช้ยกขึ้นส่องด้วยมือกล้องชนิดนี้ย่นระยะสิบหกเท่าใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนการใช้ตอนกลางวันไม่มีอะไรมากเปิดฝาออกแล้วยกขึ้นส่องธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่ถ้าต้องการใช้ในเวลากลางคืนมันต้องเปิดสวิตช์ปิดเปิดปุ่มอยู่ทางขวามือนี้ก่อนแล้วยกขึ้นส่องจึงจะเห็นเห็นไหมความมืดถ้ายิ่งมากเท่าไหร่จะยิ่งเห็นชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นไอ้ปุ่มสีแดงเนี่ยมีล็อกบังคับด้านนี้นี่เป็นปุ่มสำหรับทำลายกล้องนะวิธีใช้คลายล็อกออกแล้วกดปุ่มลงไปภายในสิบวินาทีกลไกภายในจะทำงานเองโดยอัตโนมัติแล้วกล้องทั้งตัวเนี่ยก็จะสลายตัวเหมือนโลหะถูกหลอมละลายทันทีหรือเมื่อครบอายุสามเดือนโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มทำลายระบบทำลายตัวเองก็ทำงานเหมือนกันทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าศึกที่ยึดกล้องไปได้นำไปใช้งานได้แบตเตอรี่บรรจุไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามารถใช้งานได้ร้อยชั่วโมงงานทันทีที่แบตเตอรี่หมดถ้าไม่มีการเปลี่ยนใหม่เสียก่อนกล้องก็จะทำลายตัวเองเหมือนกันข้อนี้ไม่มีปัญหาเพราะทีมงานลาดตระเวนคงอยู่ในภารกิจไม่นานถึงขนาดนั้นอยู่แล้ว มงทั้งสี่เห็นกล้องแล้วจำได้ทันทีว่านี่คือกล้องแบบเดียวกับที่ทีมงานนักรบรับจ้างใช้แรกๆหลงคิดว่าเป็นกล้องช่วยในการย่นระยะเล็งธรรมดาธรรมดาแต่ครั้นรู้ความจริงเข้าจึงไม่สงสัยเลยว่าทำไมทหารไทยจึงรบเก่งกาจราวกับปีศาจนึกๆก็ให้เสียดายที่ตนไม่มีโอกาสได้ใช้ปืนแบบนี้ในภารกิจนี้หาไม่คงได้พิสูจน์ศักดิ์ศรีนักรบกันบ้างว่าระหว่างนักรบเผ่าม้งกับนักรบจากลุ่มเจ้าพระยาฝีมือนั้นอาจจะไม่ได้ต่างกันเลยแม้แต่น้อย ลูบๆคลำๆพร้อมกับฟังคำอธิบายจนเข้าใจและแพ็กกลับคืนกล่องบรรจุอย่างเก่าจ่าดาวเหนือเตรียมชี้แนะเครื่องมือชิ้นต่อไป นี่คือวิทยุมือถือรุ่นพิเศษรับส่งได้ไกล ยี่สิบห้า ไมล์ด้วยสายอากาศภายในนี้เท่านั้นมีความถี่เดียวตั้งไว้ตายตัวสวิตช์ปิดเปิดกดปุ่มเฉพาะตอนส่งแต่ตอนรับไม่ต้องกดการใช้งานเหมือนวิทยุมือถือทั่วๆไปทุกอย่างนั่นแหละส่วนปุ่มนี้เอาไว้ส่งสัญญาณแจ้งที่อยู่ตัวเองอัตโนมัติคือเมื่อมีเครื่องบินบินผ่านมาในรัศมีที่เราได้ยินเสียงเนี่ยให้กดปุ่มนี้นักบินก็จะรับรู้ที่อยู่ของเราโดยไม่ต้องถามหรือถ้าเราต้องการรู้พิกัดตรงนั้นก็สามารถถามกลับมาจากนักบินก็ได้ปุ่มนี้สำคัญมากปุ่มสีแดงมีล็อกบังคับอันนี้เป็นปุ่มสำหรับทำลายตัวเองวิธีการเหมือนกับกล้องเล็งทุกอย่าง แบตเตอรี่ใหม่บรรจุไว้แล้วเฉพาะเปิดเครื่อง standby อย่างเดียวสามารถอยู่ได้นานเจ็ดวันถ้าใช้ส่งสามารถใช้ส่งได้นานสี่สิบเก้าชั่วโมงงานหากไม่แน่ใจว่าพลังในแบตเตอรี่มีมากน้อยแค่ไหนให้กดปุ่มเช็คเข็มบนหน้าปัดจะชี้บอกถ้าเข็มวัดลงถึงแถบสีแดงให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ทันทีอย่าปล่อยให้เข็มลงไปถึงแถบสีดำเป็นอันขาดเพราะเครื่องจะทำลายตัวเองความมุ่งหมายของการทำลายตัวเองมันก็เหมือนกล้องเล็งนั่นแหละโอเคไหม วางเซงยีเงยหน้าขึ้นจากการเฝ้าติดตามคำอธิบายแล้วถามเมื่อรู้ว่าการอธิบายนั้นเสร็จสิ้นลงแล้ว วิทยุเครื่องนี้มีความถี่เดียวใช้ติดต่อกับบก.ได้ข้อนี้ผมเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดความจำเป็นต้องติดต่อกับหน่วยทหารบางหน่วยซึ่งเขาไม่ได้ใช้ความถี่นี้เราจะทำยังไงครับติดต่อผ่านนักบินที่ต้องบินไปรับข่าวลาดตระเวนทุกแปดชั่วโมงนักบินจะช่วยเป็นตัวถ่ายทอดให้ซึ่งชุดลาดตระเวนสามารถติดต่อกับทุกๆที่ได้ถ้าต้องการหรือแม้แต่ติดต่อกองบัญชาการที่นี่ติดต่อกับเครื่องบิน F หรือ บี ห้าสิบสอง ที่ข้ามไปทิ้งบอมในเวียดนามเหนือได้ไหมครับได้สิถ้านักบินมีความถี่นี้ส่วนใหญ่เขาไม่รู้เพราะทางบก.ไม่ได้แจ้งนอกจากเครื่องบินที่บินมาเพื่อประสานกับชุดลาดตระเวนโดยเฉพาะเท่านั้นทำไมหรือว่างเซ็งคิดจะขอให้ บี ห้าสิบสอง ปูพรมใส่จรวดเลยหรือไงก็ไม่แน่นะครับท่านหัวหน้าใหญ่ถ้าการพิสูจน์ทราบทำได้สำเร็จแล้วบังเอิญมี บี ห้าสิบสอง ผ่านไปทางนั้นพอดีทางนี้อาจสั่งให้เขาปูพรมเลยผมอยู่ที่นั่นก็ต้องใช้วิทยุติดต่อชี้เป้าหมายใช่ไหมล่ะครับเรื่องนี้ไม่มีปัญหาทางกองบัญชาการที่เนี่ยติดต่อกับ บี ห้าสิบสอง ได้ทุกเครื่องอยู่แล้วหากต้องการเปลี่ยนแปลงภารกิจอย่างกระทันหันเราสามารถทำได้แม้ว่าวิทยุของชุดลาดตระเวนจะมีความถี่เพียงความถี่เดียวก็ตามขอให้พิสูจน์ทราบไปได้จริงๆเถอะวางเซงแล้วถ้าถึงเวลานะมันทำอะไรไม่ได้จริงๆนะอาจจะสั่งให้ชุดลาดตระเวนขับรถบรรทุกจรวดมาส่งถึงนี่เลยก็ได้หรือว่าไงอย่างฟางเซงนำโจซางพอไหวไหมวะ นักรบรับจ้างหยอดอารมณ์ขันมงทั้งสี่หัวเราะเบาๆแต่ไม่ออกความเห็นเสนาธิการใหญ่คิดในใจอยู่ว่าถ้าเป็นมงคนอื่นคงคุยขโมงสบายมากหัวหน้าใหญ่หรือไม่ก็ผมจะเอามาถวายหัวหน้าใหญ่ครับอะไรทำนองนี้โดยไม่คิดสักนิดว่าการกระทำอย่างนั้นระยะทางจากคนละฟากฝั่งประเทศย่อมไม่มีทางผ่านด่านเวียดกงมาได้แน่มงทั้งสี่ไม่พูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แต่กลับตั้งคำถามใหม่ ภารกิจนี้ท่านหัวหน้าใหญ่ดาวเหนือท่านหัวหน้ารองยุทธพงศ์หรือคนอื่นๆออกด้วยหรือเปล่าครับคงไม่มีใครออกหรอกเซ็งนำซ้ำเหนือเชียงข้อมีแต่มงดุๆทั้งนั้นเขตนั้นถ้าไม่ใช่มงตัวจริงเข้าไปคงไม่รอดกลับมาว่ะท่านหัวหน้าใหญ่อย่าถ่อมตัวหน่อยเลยขนาดไปถึงเวียดนามเหนือชุดของท่านหัวหน้าใหญ่ก็เคยไปมาแล้วซ้ำเหนือแค่นี้ไม่เกินความสามารถหรอกครับมงเส่งนำว่าพูดออกมาจากใจจริงด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาในฝีมืออดีตเคยร่วมงานกันมาสองสามครั้งทุกครั้งโดนแล้วแต่สร้างความประทับใจชนิดลืมไม่ลงตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ แวบหนึ่งของแววตามงชายแววของความผิดหวังออกมาให้เห็นแล้วทุกอย่างก็พลันกลับสู่สภาพปกติแสดงถึงความแน่วแน่เด็ดเดี่ยวในหัวใจจนนักรบรับจ้างต้องพูดเพื่อให้กำลังใจ พวกนักรบรับจ้างไม่ได้ออกอะดีแล้วเพราะจะได้ช่วยคอยเช็คข่าวจากสายลับแล้วส่งความคืบหน้าไปให้หรือไม่ก็คอยช่วยกำกับอยู่ทางหลังภารกิจจะได้สำเร็จเร็วๆยังไงเราไม่ดีหรือไงดีครับท่านหัวหน้าใหญ่แบบนี้พวกผมค่อยสบายใจหน่อยท่านหัวหน้าใหญ่ท่าน Colonel ครับชุดลาดตระเวนของผมใช้ชื่อรหัสอะไรครับทั้งสองหัวเราะขึ้นพร้อมกันไม่ได้ลืมหรือไม่ได้เตรียมไว้แต่จงใจไม่พูดเพื่อทดสอบความรอบคอบต่างหากมองหน้ากันเองแล้วพยักหน้าพร้อมกันว่าให้อีกคนหนึ่งเป็นคนบอกแต่แล้วทั้งสองก็ต้องพูดพร้อมกันอย่างไม่จงใจ ปูมา ปูมาปูมาหมายถึงเสือภูเขาดีครับดีครับดีครับดีมากครับ เวลาเที่ยงคืนผ่านไปเล็กน้อยเฮลิคอปเตอร์แบบ วี ไอ พี สำหรับเสนาธิการใหญ่กับจ่าดาวเหนือลอยตัวอยู่บนน่านฟ้ามุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของดินแดนที่พระเจ้าสาปโดยมีแขวงซ้ำเหนือเป็นจุดหมายปลายทาง ความมุ่งหมายสองประการหลักคือติดตามผลการส่งลงของชุดลาดตระเวนภูมาและส่งจ่าดาวเหนือไปประจำบก.ค่ายเวียงชัยตามความประสงค์ของตนเองในว่าเพื่อการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เส้นทางบินผ่านไปแล้วกว่าครึ่งหนึ่งของระยะทางทั้งหมดการเรียกขานทางวิทยุเริ่มขึ้น ไฟฟลาวเวอร์จากนอสตาเปลี่ยน ทีมงานโครงการสายฟ้าอันมีวันนาเป็นหัวหน้าทีมเดียมดินหนูและลูกมืออีกสองคนนั้นล่วงหน้าไปก่อนแล้วถูกเรียกเป็นคนแรกไม่ใช่เพราะเป็นห่วงสาวคนรักแต่เพื่องานโดยเฉพาะไม่นานนักเสียงหวานแหววก็ตอบกลับมา จากไฟฟลาวเวอร์ค่ะอ้าย การเดินทางเรียบร้อยใช่ไหมเรียบร้อยค่ะรู้ได้ไงว่าเรียบร้อยแน่ใจหรือว่าระหว่างอยู่บนฟ้าเรดาร์ฮานอยตรวจการไม่พบหรือว่าตอนกลางคืนเรดาร์หยุดทำงาน เป็นคำถามแบบยียวนหรือไม่ก็เพื่อกระเซ้าเสียมากกว่าเพราะเรื่องการถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ขณะกำลังทำการบินการเดินทางทางอากาศคงถือเป็นเรื่องธรรมดาและคำว่าเรียบร้อยหมายถึงการไปถึงปลายทางโดยไม่มีการต่อต้านจากข้าศึกโดยวิธีการทั้งปวงต่างหาก CIA สาวรู้เท่าทันยิ้มระรื่นก่อนจะตอบกลับ แน่นอนค่ะอ้ายเรดาร์ฮานอยหลบเข้านอนกันหมดแล้วเพราะมันรู้ว่าเที่ยวบินเนี่ยมีใครมาบ้างเท่านั้นแหละ วันนาเจตนาตอบยียวนหมายแก้ลำทำว่าตัวเองก็พูดโยกโยเป็นเหมือนกันแต่คราวนี้พลาดแล้วก็พลาดอย่างมหันต์เมื่อฝ่ายโน้นพบช่องว่างขนาดใหญ่ก่อนจะแย็บใส่ทันที ฮานอยนี่เจ้าชู้เหมือนกันนะพอรู้ผู้หญิงมาเท่านั้นแหละเตรียมนอนรอเลยไอ้ทะลึ่งลามกทางอากาศเดี๋ยวเหอะโทษนาเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่ามานั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งเชียว บนเครื่องฮอลำนั้นไม่มีใครรู้ว่านักรบรับจ้างรับส่งข่าวอะไรกับสาวคนรักเพราะการรับฟังต้องฟังจากไอคอมใช้ earphone ครอบหัวซึ่งเป็นการฟังเฉพาะของใครของมันเท่านั้นก่อนติดต่อไม่ได้บอกพันเอกนอร์แมนซึ่งนั่งอยู่ข้างๆว่าจะทำการเรียกวิทยุฝ่ายนั้นจึงไม่สนใจฟังจนเป็นเหตุให้ไม่รู้เรื่องหยอกเย้ากระเซ้ากันพอสมควรเพียงเพื่อให้หายง่วงยามดึกหายเครียดกับสถานที่ทำงานใหม่ได้แล้วจึงเริ่มเป็นการเป็นงาน เฮ้ไฟฟาว ใช้คำพูดทางวิทยุให้ถูกต้องหน่อยสิอันตรายรู้ไหมค่ะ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 โอเคค่ะ CIA สาวรู้ว่าจ่าดาวเหนือแกล้งดุจึงแกล้งกลัวแกล้งทำเสียงละล่ำละลักเพื่อความสมจริงสมจังใบหน้าสดชื่นดีใจว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าทั้งสองจะได้พบกันอีกแล้วการจากเพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงแต่การพบกันณสถานที่แห่งใหม่ย่อมทำให้บรรยากาศเปลี่ยนได้ช่วยเร้าความรู้สึกให้คึกคักคึกคักขึ้นเป็นอย่างดีคิดแล้วให้จิตใจไหวหวั่นเกิดอาการร้อนวูบวาบวูบวาบทั่วสารพางกายลีลาลวดลายที่เขาเคยบรรจงวาดใส่โดยเจตนาสร้างความเร่าร้อนให้โหมกระพือนั้นหญิงสาวถูกไฟแห่งอำนาจมนต์ดำกฤษณาลามไหลทั่วเรือนร่างจนลืมสิ้นว่าตนไม่ได้สนองเขาเลยช่างเอาเปรียบแต่ฝ่ายเดียววันนี้คืนนี้ที่นี่สัญญาเลยว่าจะขอเป็นฝ่ายโหมเขาเสียเองต้นทุนบวกดอกเบี้ยทบต้นรวมเป็นเท่าไหร่วันนาตั้งใจคืนให้จนหมดแถมด้วยกำไรหลายๆเท่าตัวจนกว่าจะหนำใจ สาวสวยไฟแรงสูงเผลอไผลฝันคนเดียวพลันต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเสียงวิทยุดังมาอีก